และกลิ่นหอมพริกเผานั่นเองค่ะ
ครับ ใช่แล้วคนแซ่บอย่างแน่นอนนะฮะ
และตอนนี้นะคะกำลังรอให้น้ำเดือดอีกนิดนึงใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ ฟังเหรอฮะผมเป็นคนไทยครับคนไทยนะอ๋อยังไงนะอ๋อฟังใจร้ายอ่ะขอติดเฟรมหน่อยก็ไม่ได้เลยนะเออเออขอติดเฟรมหน่อยแหมใส่มือใหญ่เลยนะ แหม เออ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพ่อครัวของเราจะปรุงไงบ้าง
อ่ะ ครับ
พอน้ำเดือดนะครับผมนะฮะพอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราก็จะมีนี่ครับผมเครื่องปรุง
ครับ
สูตรพิเศษของยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผมที่มีส่วนผสมแท้ๆจริงๆอยู่ข้างในนี่เลย
ครับ อ่า อ่า
อ่า
โอ้ย
และนี่ก็คือ พริกเผานะครับผมที่เพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ อ่าแน่นอนเลยอ่ะจัดเต็มอย่างแน่นอนอ่ะ
โอ้โห ดูจากเครื่องแล้วนะคะเรียกว่า
นั้นเราก็
คราวนี้อ่ะทำไง
หลังจากนั้น
เอาช้อนตักเครื่องปรุงนะครับผมแล้วก็กินครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาให้เอามาโรยหน้าอย่างนี้นะ
ใส่โอเคใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปอ่า
นี่พูดเล่นนะครับ
ครับ
อ่า
แต่แต่จริงๆถ้าถามว่ากินไหมก็กินนะเออนะเออต่อไปก็ใส่พริกเผา
พริกเผานะครับผม
ครับ นี่โอ้โห
แค่ตอนนี้กลิ่นก็มาแล้วอะ
อย่าอย่ากลืนน้ำลายอย่ากลืนน้ำลายกันแหม นะนี่
สังเกตได้ถึงความพิถีพิถันในการใส่ใจลงไปให้กับทุกคนดูนะคะว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดี
ใช่ นะฮะ ใช่แล้วนะฮะแล้วก็วันนี้คือเราอยากให้ทุกคนทั่วถึงกันจริงๆนะฮะเดี๋ยวณเดชน์จะยกหม้อนี้นะฮะแล้วก็สาดไปที่ทุกคนเลยนะฮะ
นะ จ้ะ
นะ
ใจร้ายไปหรือเปล่า
อยากอยากให้ทั่วถึง
โหดร้าย
<laughs> อยากให้ทั่วถึงอะไรอย่างงี้เอออ่ะโอเคโอ้โหพี่ว่าพี่หารายได้พิเศษดีกว่าเดี๋ยวพี่จะประมูลยำยำถ้วยนี้ นะ เออแล้วรายได้พิเศษนี้ไม่ได้เข้ากระเป๋าใครนะกระเป๋าพี่เองนะฮะเออเรียบร้อยแล้วนี่
สังเกตได้นะคะว่ากลิ่นจะหอมไปเลยไหม
โอ้หอมไหมหอมไหมเออ
หอ มพริกเผาเลยจริงๆนะคะและความข้นมากๆเลย
ใช่แล้ว อ่า
ตอนนี้ก็กำลังเทแล้วโอ้โหอย่างประณีตมาก
ว้า เทลงไป
โอ้ย
เทลงไป โอ้
หอม กลิ่นมาจริงๆอะคุณน้ำลายสอแล้วอะ
ทำ ทำเองอยากทานเองไหม
นี่คือต้องบอกว่ามันคือน้ำข้นจริงๆนะฮะ
เออ
เป็นกลิ่นที่แบบกลิ่นที่แบบว่าทุกคนจะรู้ว่านี่คือยำยำจัมโบ้ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะฮะ
เออ คือคือ
ณเดชน์คะณเดชน์ณเดชน์เก็บเก็บเก็บน้ำก่อนค่ะเก็บเก็บน้ำน้ำน้ำลายไม่ใช่น้ำซุปค่ะ
คือ จะคืนน้ำลายทำไมเนี่ย
เพราะว่าย้อยมาเต็มเลยเนี่ยย้อยใส่แต่ละถ้วยเลยนะคะนั่นเอง
เออ เฮ้ยทุกคนทุกคนชอบใช่ไหมล่ะแหม
ชอบชอบไหมย้อยไปเนี่ยคนละหยดคนละหยดแล้วเนี่ย
เอออ่ะอ่ะตอนนี้ครบหรือยังอ่ะโอเคใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้วเสร็จยังเสร็จยังฮะ
ใกล้ละใกล้ละนะคะโอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยเนี่ยบอกว่าใส่ใจจริงๆนะคะกับความอร่อยของตรงนี้ไป
แหม อ่ะแบ่งเส้นไปแบ่งเส้นไป
ซึ่งตรงนี้นะคะเรียกว่า ยัง มี ความระอุและความร้อนมอบให้กับทุกคนเลย แล้วก็แซ่บข้นจริงๆ เพราะว่าในส่วนของยำยำจัมโบ้และต้มยำกุ้งของเรานี่ก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นนี่บอกหอมถึงเครื่องจริงๆ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะตักน้ำใส่เข้าไปโอเค
อื
ปั๊บ
ม
เอออ่ะอีกถ้วยหนึ่งถ้วยสุดท้ายอ่า
อืม
ทำแล้วทำแล้วทำเลยเออจัดไปเออมามาโอ้
อืมโอ้
ย
ย
โอเคใครอยากทาน ใครใครคิดดังที่สุดเดี๋ยวเอาไปให้เลยเออ แล้วแล้วแล้ว คุณเล่นคุณเล่น <laughs> อ่ะโอเคแน่นอนเลยครับพ่อครัวของเราไปแจกหน่อยดีกว่าฮะ